せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。木を読み違えてるよ。燃えろ。少しは成長したようだ。褒めてあげよう。剣女盤石。
わめきなさい。へい。
無駄だ。
よっ。砕け散れ。
狂乱のごとく疾風怒涛。
結束せよ。よっ。よっ。わめきなさい。
断罪の名において。
剣女盤石。いざ。
みんながそばにいて。憲兵、恩を立つ。へい、粉々よ。やっ。ふっ。へい。ジャッジメント。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ได้อยู่กันใน Genshin Impact นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเป็น Eula นะครับสำหรับ Day วันเนาะก็เป็นวันแรกนะครับที่เพิ่งได้เปิด เพิ่งลองเล่นมาได้ไม่เยอะนะครับ แต่ผมเตรียมของไว้แล้วก็อัพตัวละครมาเป็น เก้าสิบ แล้วนะครับ ของมันยังไม่ได้ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะคลิปนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของเทคนิคการใช้ ulti ยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยในคลิปนี้ผมจะใช้ดาบ สี่ ดาวนะครับ ก็คือเจ้าดาบที่ได้มาจาก Dragon Spy อันนี้ผมขัดมา สาม เนาะ แล้วก็ Artifact เนี่ยเซตที่ดีที่สุดเนี่ยคิดว่ายังไงก็เป็น Pale Flame นะ แต่ว่าผมหาสวยๆใช้ยังไม่ได้นะครับ ก็เลยใส่แบบนี้แก้ขัดไปก่อน ใช้เป็น Pale Flame สอง ชิ้นคู่กับ Bloodstained สอง ชิ้นไปก่อนนะครับ มันหาสวยๆ สี่ ชิ้นเนี่ยยากเนาะ แล้วก็ถ้วยกายภาพนะครับ stat โดยรวมตอนนี้ของผมเป็นเท่านี้นะครับ พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย อัตรา cri สี่สิบสอง ความแรง cri หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือฟิตฟิตแล้วนะครับ น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ มีเยอะๆก็ดีนะ ใครมี ห้าสิบ หกสิบ นี่คือสวยมากๆนะครับ ก็ของผมได้เท่านี้เนาะ ได้เท่านี้นะครับ ก็ทำใจนะครับโบนัสความเสียหายกายภาพตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ คือได้มาจากดาบด้วยเนาะ ได้มาจากดาบด้วยนะครับ กายภาพเยอะหน่อย เออ แล้วก็อ่ะตัวละครนี้เป็น ซี ศูนย์ เนาะนะครับ ของผมเป็น ซี ศูนย์ นะครับ พรสวรรค์ผมอัพมา แปด หก แล้วก็ เก้า นะครับ โดยอ่ะเราจะโฟกัสที่ ulti เลยนะครับ ulti เนี่ยคือปาดเป็นน้ำแข็งฮิตแรกก่อน สี่ร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีดาบ Light for Sword เรียกขอเรียกสั้นๆว่าดาบแสงเนาะ ทีนี้ไอ้ดาบแสงเนี่ย base attack มันคือ หกร้อย กว่าเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ stack เนี่ยชั้นละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เก็บได้สูงสุดที่ สามสิบ ใครที่ดูคลิปที่ผมวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ที่เตรียมความพร้อมกันเนี่ยก็คือ ถ้าไม่ได้ปลดหกอ่ะผมคิดว่าเก็บเต็มไม่ได้นะครับ เก็บเต็มยากมาก ต่อให้มีดาบไอ้เจ้า ดาบ ห้า ดาวอันใหม่ที่ช่วยเรื่องของการตีเร็วก็ตามเนี่ยคิดว่าก็ยังฟิตฟิตฟิตอะผมว่าเก็บเต็มยากนะไม่ได้ปลดหกเนาะทีนี้เรื่องของ ซี ศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเรื่องของการเก็บยังไงให้ได้ดาบเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้กันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในโหมดทดลองกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามันหน้าตาประมาณไหนเนาะเผื่อใคร เผื่อใครงงๆอยู่นะครับก็ดูในตัวทดลองกันก่อนเลยอันนี้อ่ะ ปึ๊บเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูไม่เยอะผมจะไม่ได้ test ให้ดูเรื่องของ damage นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันไม่ติดคีนู่นนี่นั่นขึ้นมาเนาะก็มันไม่ติดคีก็ทำใจกันไปนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูในนี้ไปเลยนะครับว่าตัวดาบเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ให้ดูกันปึ๊บ ก็ปาดไปก่อนบนหัวเนี่ยมีดาบขึ้นมาเล่มหนึ่งเนี่ยคือเป็น stack Glimmer Heart จาก skill ปาดนี่แหละนะครับปาดครบสองทีจะเป็นดาบไขว้บนหัวลงมาหันป้ามีสองเล่มนี่คือครบสองแล้วนะครับ เมื่อ stack Glimmer Heart ครบสองเนี่ยพอเรากดชาร์จเนี่ยมันจะมีดาบ Lightfall เล็กๆเสียบขึ้นมาเนี่ยไหมสองหมื่นกว่าอันนี้จะทำ damage เป็นครึ่งหนึ่งของ base attack ของดาบ Lightfall จาก ulti นะครับคือแรงมาก นะครับเพราะฉะนั้น Eula เนี่ยอัพ ulti นำได้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับอัพ ulti นำมันได้เอามาใช้กับการชาร์จโจมการกด skill แบบชาร์จด้วยนะครับอ่ะดู ulti กันปึ๊บ อ่ะปาดเป็นน้ำแข็งฮิตแรกอ่ะแล้วเนี่ย ถ้าเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับดาบมันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสูงสุดเนี่ยก็คือถ้า stack เต็มมาผมเข้าใจว่ามันจะครบทั้งเล่ม นะครับผมเข้าใจว่ามันจะครบทั้งเล่มเนาะแต่ว่ามันยังไม่เคยเต็มให้เป็นเรื่องเป็นราวสักทีทีนี้อย่างที่เห็นเลยครับเมื่อกี้นี้ นั่นคือ ถ้าคนหัดเล่นอยู่หรือยังงงๆอยู่ที่เราจะใช้กันก็คือ ulti ไปทีนี้ก็ก้มหน้าก้มตาประเคนทุก skill ประเคนทุกการโจมตีที่มีใส่มอนถูกไหมแต่ว่าเราจะมีสูตรอยู่ครับเก็บ Glimmer Heart ให้ได้สองก่อนนะครับตอนนี้สองอย่างอ่าสองแล้วเริ่มด้วยการปาด ulti
兵糧のようにうなれ。
ตีธรรมดาหนึ่งที skill หนึ่งทีแล้วเราตีให้ครบชุดครับแล้วเราจะกดชาร์จได้อีกทีหนึ่ง ตีให้กดอ่าแล้วเราจะกด skill ค้างเห็นไหม คือผมจะได้ดาบเกือบเต็มทั้งเล่มเลยนะครับมันขึ้นมาคิดว่าต่ำๆมันก็ครึ่งเล่มแล้วนะครับครึ่งเล่มถ้าเราตีกลมๆซะน่าจะประมาณสิบห้า stack จากสามสิบนะครับเออนี่ผมตีต่ำๆนะคิดว่าน่าจะพอทำได้ครับ สิบสี่ สิบห้า stack อะตามที่เคยคำนวณไว้ นะครับก็จะสูตรมันก็จะประมาณนี้นะครับลองดูแล้วสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำให้ดาบมันดูยาวที่สุดแล้วครับก่อนมันจะระเบิด เออก่อนที่มันจะระเบิดนะครับแบบนี้ยาวที่สุดแล้วเอาลองดูกันใหม่นะครับ ปึ๊บ ulti ตีธรรมดาทีนึง skill ทีนึงแล้วก็พยายามตีให้โดนทุกเป้าหมายนะครับให้ครบสูตรอันนี้ตีวืดไปหนึ่งทีนะ พอเสียบดาบครั้งสุดท้ายเราจะกดชาร์จโจมตีได้พอดีเห็นไหมเราจะสังเกตว่าไอ้เจ้าดาบ Lightfall เนี่ยมัน มันขึ้นมายาวมากๆนะครับเกินครึ่งมาเลย คิดว่าน่าจะเกินครึ่งมาเลยนะครับก็เป็นวิธีที่จะทำให้เราทำ damage จาก ulti ได้มากที่สุดแล้วนะครับในการอ่าสำหรับตัวละครที่ไม่ได้เป็น ซี หก เนาะ ซี ศูนย์ ถึง ซี ห้า นะครับน่าจะเหมือนกันหมดแต่ C ไกลๆก็จะได้แรงกว่าหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ปึ๊บเนี่ยข้อเสียก็คือตอนเนี้ย เราจะต้องตีให้โดนนะครับ ถ้าเราตีไม่โดนก็คือดาบมันก็ไม่งอกแล้ว ดาบมันก็จะไม่ได้ขึ้นมายาวกว่าเดิมนะครับ นี่ผมตีให้ดูก่อน เนี่ย พอมันจบชุดเนี่ยเราจะกดชาร์จโจมตีได้อีกที เห็นไหม อันนี้คือพอเราตีไม่โดนเนี่ย ดาบมันก็ขึ้นมาอยู่แค่ด้ามดาบเล็กๆแค่นั้นเองครับ พอครบเวลาก็ระเบิด เออ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรการเก็บ อ่า การเก็บ ulti ให้มันได้แรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ได้มาจากคุณ Lucky Star นะครับ มาบอกตอนที่ เพิ่งเปิดลองทดลองเล่นตัวกันตอน live stream เนาะ ก็ขอบคุณคุณ Lucky Star มาณที่นี้ด้วยนะครับ ทีนี้ไปออก ปึ๊บ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า damage ของดาบสี่ดาวทำได้ประมาณไหนเนาะ เรื่องของถ้าแบบเราไม่มีตังค์เปิดดาบห้าดาว เปิดมาแล้วมันได้ไม่ตรงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูรีวิวเต็มๆอีกทีนึง คลิปนี้จะมา เจาะลึกแค่เรื่องของการใช้ ulti อย่างเดียวนะครับ เออว่าประมาณนี้มันแรงที่สุดแล้วนะครับ เลยรีบทำออกมาให้ เพื่อนๆทุกคนก่อน เผื่อใครเพิ่งได้ตัวมา เผื่อใครแบบกำลังหาวิธีอยู่เนาะว่าทำยังไงให้มันได้ ulti เต็มเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู recap กันนิดนึง เรื่องของการกด skill แบบกดชาร์จอ่ะ ไอ้เจ้า Ice Tide Vortex แบบกดชาร์จอะคือมันมาพ่วงกับตัว passive ตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อเรามี Grim Heart สอง stack อ่ะ มันจะมีดาบระเบิดแถมมาให้ ตรงเนี้ย มันคิดด้วยไง เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ เออ ถ้าเราเก็บ Grim Heart ไว้สอง stack ก่อนอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันเอามาคิดในการทำให้ดาบ ulti มันยาวขึ้นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเก็บให้ได้สองก่อน แล้วก็เผื่อใครกังวลว่า อ้าว ถ้าเรากดชาร์จไปก่อนแล้วเรา ulti มันจะไม่แรงกว่าหรอ เพราะเราเจาะเกราะมอนได้นะ พอมีสอง พอเก็บ Grim Heart แล้วเรากดไอ้เจ้า Ice Tide Vortex ชาร์จเนี่ยมันจะเจาะเกราะมอนถูกไหม เจาะกายกับเจาะน้ำแข็งอะเนาะ แต่ว่า point ประเด็นหลักของการใช้ ulti ให้แรงของเราเนี่ย เราไม่ได้หวังน้ำแข็งไง เราไม่ได้หวังปาดช็อตแรกเนาะ เราจะมาหวังแค่ตอนที่ดาบ Lightfall มันกำลังเก็บสะสมตัว damage ของมันแล้วก็ระเบิดออกมา เพราะฉะนั้นเราจะใช้การเจาะเกราะเนี่ยก่อนที่ดาบจะระเบิดนะครับ เผื่อใครสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เออ คือเราเลยเก็บการชาร์จโจมตีเนี่ยมาใช้ก่อนที่ดาบจะระเบิดครับ เพื่อที่ให้เก็บ stack ได้สูงที่สุดก่อนที่ดาบจะระเบิดนั่นเอง หวังว่าจะไม่งงเนาะ ใครงงยังไงลองพิมพ์มาถามแล้วกัน คิดว่าน่าจะไม่งงนะ เออ แล้วก็จากที่ลองๆกันมาจากหลายๆคนนะครับ เออ ในแก๊ง member เนี่ยที่ช่วยๆกันดูก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ใครที่มีสูตรนอกเหนือจากนี้ก็สามารถมาแนะนำกันได้นะ เออ ใครอยากแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ว่าแบบ เอ้ย ผมมีวิธีเก็บได้เยอะกว่านี้พี่ สี่สิบ ก็เก็บเต็มลองมาบอกกันได้นะครับ อันนี้เก็บสองครบแล้วเนาะ อ่ะ วางนกเจาะก่อน อ่ะ ไปก่อนครับ เอาชัวร์นิดนึง ผมรอใส่กล่องอีกรอบนึงก่อนนะครับ อ่า เข้าไปเลย ปึ๊บ ตีหนึ่งที skill หนึ่งที ตีให้ครบชุด ครบไหม ปึ๊บ ปักดาบ ปึ๊บ กดชาร์จอัด โอเค ระเบิด ตึ้ม อ่า เนี่ย ได้ สองแสนแปดหมื่น นะครับ อันนี้คือโล่ปู่แล้วก็ตีเบนเน็ตพ่วงด้วยเนาะ ก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับพลังของดาบเล่มนี้นะ ดาบสี่ดาวเนาะ อ่า เจาะไม้
姿を見せよ。
ยังไม่ได้ตีให้ดูใช่ไหมครับว่า damage ทำได้เท่าไหร่ ที่ผมตีไม่ค่อยคีเนาะ crit rate ผมต่ำนะครับ ปึ๊บ อ่า
はい。
จะตายแล้วประมาณนี้นะครับก็ตีก็แกว่งๆอยู่นะครับประมาณเฉลี่ยก็อยู่ประมาณหมื่นนะเมื่อกี้มี เก้าพันแปดร้อย มี หนึ่งหมื่นสองพัน ก็แรงอยู่นะครับเป็นตัวที่จัดจ้านในย่านนี้แน่นอนนะครับสำหรับอ่า Eula เนาะก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับมาแนะนำแค่เรื่องของการใช้ อ่าใช้ตัว skill ultimate ยังไงให้เก็บ stack ได้สูงที่สุดเนาะเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่า มันแรงจริงๆเนาะมันแรงจริงๆเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าใครมาดูนะครับคือตัว base damage เนี่ยมันแบบ ถ้าเราเทียบการเก็บ stack อะถ้าเราเก็บได้สิบ stack นี่คือมัน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ e base damage นี่คือคือดูน้อยๆไปเลยนะครับเออการเก็บ stack ของ ulti ของ Eula เนี่ยเลยค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าอยากจะให้มันแรงนะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้เดี๋ยวยังไงลองเล่นลอง artifact อะไรไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูรีวิวฉบับเต็มกันอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมมีดาบจะลองให้ดูหลายเล่มเลย
私とセピロス剣術について学びたい？
นะครับก็มีทั้งดาบ Battle Pass มีทั้งอ่า Wolf Gravestone ด้วยเผื่อใครมี Wolf ขัดเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยใช้ Wolf คุ้มไหมอะไรเงี้ยไว้เดี๋ยวเจอกันในรีวิวฉบับเต็มได้นะครับเดี๋ยวขอหัดลองเล่นก่อนแล้วก็ Artifact ตอนนี้ด้วย ผมใส่แค่นี้อยู่นะครับเออยังหา Pale Flame สวยๆใส่ไม่ได้ไว้เดี๋ยวเจอ Pale Flame สวยๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะรีด damage ได้ สูงแค่ไหนเนาะก็ยังไงขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใครมี
一人前になった君に復讐するのも悪くないわね。
ข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับเออการเก็บ stack ดาบเนี่ยสามารถมาแชร์กันได้นะที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยครับร้าน The Hunt Shop เติมเงินเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ยังไงอยู่ลิงก์ด้านล่างเนาะสามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ
騎士と貴族のしきたりは似ているわ。ただ、騎士は小難しいところは簡略化されているの。
เติมถูกเติมคุ้มนะครับมีกิจกรรมเรื่อยๆด้วยนะครับก็ยังไง ดูคลิปนี้กันแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ